ชมิษุยเมียอาร้องมิงลาบาရှင်ยะนี้ชมิษุยเมียโกตินเปียจันนาก็တော့กระจิ่นบาตาสกาเยบี้อะตันถั่วป่นนี่เบเพဖြစ်ပါတယ်อณีเสซซုံးตัดถั่วกะเลี้ริโกတော့ปะมาโลยีปะทาบาเลရှင်โอเคตอนนี้กําลังมีใบขาจะมัดนาก็แล้วก็เส้นถนนนี่ไรงาไอ้แล้วก็เส้นถนนนี่เพไผก็ชาอยู่ก็อีแต่ครูยังก็เอ่อซันนุมคุณาซอง ชิดันนารีไอปาปราปยาช้าชาตาฟากาคราคยาฮาชากาคราคยาข้าคราคาลามาเหน่นางาเน่าปาปราปยาพาปราปยารา สษตสถวยษเอโอเคถ้าするขึ้นเนาะเช้ามาเนี่ยทุกๆตะมิรู้เลเวลไลฟ์ผัดจักมาบบบรบรบยยชชจจดด

นางงงงงาเงปปปปะปะปะผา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 ผรรสสาชชตาตาซาซววยย จะจะเก๋ถ้าสมมุติเนาะโต้งดเรเลดิเปลี่ยนเลจิเอาเนาะสมมุติสมมุติผัดๆบบรภบบรภสมมุติรอบหน้าเค้าเปลี่ยนสูงมั้ยมาล้าจิไปบบรภโอเคบบรภโอเคฉจดฉจดฉจดฝกกรภฝ กกระกายฟะกะกระกยฮะจะกะกกะกฮะจะกะกระกฮะจะกะกระกขะระกยขะระกยขะระกยลามะเมีลามะเมี ลามาเนี่ยนาเงี่ยนี่ยเงี่ยนี่ยเงี่ยปะพระเบียปะพระเบียปะพระเบียโอเคปะพระเบียปะพระเบียปะพระเบียโอซาชราซาชาราซาชาราซาชา 大萨塔，大萨塔，大萨塔，瓦亚萨，瓦亚萨，瓦亚萨。